สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม JIMPENTO นะครับ วันนี้จะมานั่งสรุป patch สามจุดห้า กันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งเป็น สอง part คือ part สรุปว่าเนื้อหา patch มีอะไรบ้าง แล้วก็ part หลังผมจะทำเป็นกาวเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะ อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากดังนั้นเนี่ย ก็เลยเอาไว้ข้างหลัง ใครที่ขี้เกียจดูก็กดปิดไปได้เลยนะฮะสำหรับคนที่มาดูสรุป patch เฉยๆนะฮะ อ่ะโอเค ไปกันเลยนะครับ โดยที่สรุป patch นะฮะ เราจะมาดู อ่ะ ผมจะ scroll ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อันนี้คือ theme main main หลักของ patch นี้ก็คือ Windblume นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่อง อ่า เป็นเนื้อเรื่อง Archon Quest เป็นเนื้อเรื่องเทพเจ้า ซึ่งเป็น quest หลักนะฮะ โดยที่มีรูปเดนสเลฟอยู่อย่างนี้แน่นอนว่าพี่เดน่าจะมาแน่นอนนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง เรื่องตัวละคร แน่นอนว่าเดเซียตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งความสามารถของเดเซียเนี่ย กด skill ธาตุนะครับ ก็คือตุ้มวางปักเสาเป็นเสาแบบเสาไฟอ่ะ แล้วก็มันจะระเบิดไฟออกมาเรื่อยๆ คล้ายๆของอัลเบโดอะไรประมาณนี้ ให้นึกภาพประมาณนั้น ซึ่งวงไม่ใหญ่มาก แต่ว่าวงเนี้ยจะกันกระลดลดกันลดกระแทกนะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ confirm ว่าการกระแทกได้แค่ไหนนะ จะเท่าโชกุนเลยไหม หรือว่าแค่เลเวลของอิโต้หรือว่าของโคโคมิไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาลุ้นกันว่าพอตัวละครเข้าแล้วลดกันกระแทกนี่จะแรงแค่ไหนนะฮะ ซึ่ง skill ท่านะครับ อ่า มีการปักปักเป็นเสาไฟลงไป ปักเสา อ่า เป็นการปักเสาไฟที่พื้นเนี่ยนะ ดูวงพอๆกับอาเบโดเลยนะ อ่า แล้วก็กดอีกทีหนึ่งจะเป็นการปักซ้ำย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็อันนี้ ulti ก็คือเปลี่ยนจากดาบเป็นต่อยเตะนะครับ ซึ่งน่าจะสะใจใช้ได้เลยครับ
Was was that
อ่า ประมาณนี้
Flip phone? Do they
อ่า นี่ Idle Animation ข้ามไปนะฮะ
No.
ผมผมจะไม่ลงรายละเอียดตัวละครมากนะ เพราะว่าผมแนะนำว่าเวลาตัวละครเข้าให้ให้ไปลองเล่นกันเอง
One of the
จะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบ
mercenary from the desert.
นะ อ่ะทีนี้ก็ก็จะมี passive นิดหน่อยก็คือตอนกลางวันถ้ามีเดเซียอยู่จะวิ่งเร็วขึ้น
Totally.
นะ อ่ะ
Everyone might be familiar with
เดี๋ยวจะข้ามไปเลย อ่ะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องตัวละครนะครับ
things that have been buried in the past.
ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง
Oh, another familiar face, Dunyarzad, will also be making an appearance in the quest.
เออเขาเรียกว่าอะไร นะ ตำนาน quest ตำนานนะฮะ Story Quest
So be sure to look for.
นะ อ่ะแล้วก็ตู้ phase แรกจะเป็นเดเซีย กับ
Dehya will not be an event exclusive character.
ไซโนนะ ครับ อ่าต้องย้ำอ่า ตรงนี้เห็นซ้ายล่างไหมเดี๋ยวนะผมแอบยังนี้ก่อน
After the version three point six updates, which, to be clear, is the one after
อันนี้นี่ไอ้ไอ้มันมีซับไทยบอกอยู่
five update,
แต่ข้างล่างซ้ายล่างเนี่ยเขาบอกว่า
become available in the standard wish.
อาจจะเป็นตู้ อธิษฐานถาวร ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่า
Weapons, the five-star Claymore,
เดเซียจะกลายเป็นตัวหลุด rate
Beacon of the Reed Sea,
ใน patch หน้านะครับ หลังจาก patch นี้ก่อนนะ ยังไม่ใช่ patch นี้นะ
available in the version three point five weapon event wish.
เออ ต้องสามจุดหก ขึ้นไปเดเซียจะกลายเป็นตัวหลุด rate แต่ตอนนี้ยังนะครับอ่ะแล้วจะมี Hangout ของฟารุ
I know. And, um,
ซาน
Faruzan's very own Hangout quest
นะครับ มาแล้ว
will Also be added
ทำไมมาตัวเดียวก็ไม่รู้นะครับ
five.
เซ็งมาก
So if travelers are interested in getting to know more about one of Sumeru's oldest researchers,
มาแค่ตัวเดียวเอง นะ อ่ะโอเค ขออนุญาต สลับกลับ ทีนี้
then
อ่าแล้วก็จะมี Archon Quest ก็จะมีปกเป็นพี่เดนนะครับ
Khaenri'ah is also a descendant of Khaenri'ah.
ดังนั้นก็
Ah,
รอลุ้นกันเลยว่าไคเอนเรีย
What happened if, you know,
จะเป็นยังไงนะ
to meet or something?
นะโอเค
Ooh, you're right.
ผมจะไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงช่วงกาว แล้วก็มี monster ใหม่ สอง ตัวที่เราเห็นชัดๆเลยคือ Abyss Herald น้ำแข็ง
Well as a new Black Serpent Knight.
กับ ไม่รู้ว่าตัวนี้เรียกว่าอะไร แต่เป็นธาตุหินนะฮะ เป็นพี่พี่ล่ำ
Sounds so
ตุยหนุย
Why can't he be the Black Serpent friend?
<laughs> อ่ะซึ่ง ดูแลไอตัวน้ำแข็งนี่น่าจะป่วนใช้ได้เลย
Uh, it just feels like every time
ส่วนตัวหินนี่ เรายังไม่ เห็น skill ออกท่าทางอะไรดังนั้นเนี่ย
bit more about the
เดี๋ยวรอเข้าเกมแล้วก็มาลุ้นกันดีกว่า ทีนี้มิกะตัวละครอีกตัวหนึ่งสี่ดาวนะครับ
Photographer
confirm แล้ว
and plays an important role in
เป็นตัว ละครใช้หอกนะฮะซึ่งมี skill ยิงยิงหน้าไม้แล้วก็ ulti เป็นเปิดกลางสมุทรนะฮะ
Khaenri'ah's combat. Skills like
ซึ่ง
strong,
อ่าเป็นการเป็น healer สาย sup นะครับ เป็นการ buff
relationship with his colleagues.
มีมีการ buff กายภาพ
Of
มีการ buff พลัง
understanding his leader's commands
ความเร็วในการโจมตีปกติ
is
แล้วก็ heal ด้วย
And his leader is Eula, right?
นะครับซึ่ง เหมาะกับสายกายภาพนะครับ อ่ะ
The interesting thing is
สรุปให้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวละครมาค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
and will even assist
อันนี้เนี่ยให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ
him a couple of things.
มียิงหน้าไม้เป็น skill นะ skill กดค้างจะเป็นการเล็งแล้วก็ยิง อนูธาตุใช้ได้เลยนะ เยอะเยอะอยู่นะ แล้วก็เปิด ulti นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการ heal ผมจำไม่ได้ว่า heal นี่อันไหน แต่น่าจะเป็น ulti นี่แหละนะ เออ ประมาณนี้เป็นตัวละครใช้หอกนะ ย้ำ <laughs> โอเค ตู้ phase สองจะเป็นอายากะเฉินเหอ ซึ่งจะมีสี่ดาวเป็นมิกะ ดังนั้นเนี่ย ในความเห็นของผมนะ ถ้าไม่ได้อยากได้มิกะอะไรขนาดนั้นก็ข้าม ข้ามไปเลยตู้นี้ ยกเว้นว่าคนจะอยากได้อายากะ หรืออยากได้เฉินเหอก็กดไป อันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะฮะ แต่ถ้าจะเล่นกายภาพหรือรอยูล่าอยู่ก็ก็รอไปก่อน คือพูดตามตรงนะไม่ต้องรีบสีดำไม่ต้องรีบจริงๆ ย้ำว่าจริงๆเลยถ้าไม่ใช่ตัวอวยนะครับอายากะ ดี พี เอส น้ำแข็ง ซึ่งถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมเฉยๆอ่าถ้าถ้าจะมาหวังเอากด meta ไม่ได้ไม่ได้อวยอะไร ผมแนะนำให้ข้ามข้ามได้ ตู้นี้ข้ามได้เลย เพราะว่าเกมนี้มันเป็นการเน้นปฏิกิริยาธาตุดังนั้นเนี่ยมิกะเนี่ยจะมา sup กายภาพก็จริง แต่ว่าการเล่นกายภาพเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะครับ ถึงมันจะตีมอนได้ทุกตัวก็เถอะ แต่ว่ามันก็ลำบากอยู่ดีนะ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่เล่นไม่ได้นะเออแต่อาจจะอาจจะลำบาก เวลาเจอมอนติดโล่ธาตุนู้นนี่นั่นเนี่ยกายภาพบางทีก็ต้องเอาติดธาตุนู้นธาตุนี้เข้าทีมไปด้วยไม่งั้นเล่นไม่ได้นะอ่ะทีนี้เฉินเหอไม่อวยไม่ต้องกดเลย ขอร้องนะฮะ ใครไม่อวยหรือไม่ได้เล่นทีมน้ำแข็งไม่ต้องกด ใครมีอายากะ ก็ถ้าอยากอวยอายากะ กดเฉินเหอได้อยู่ กดการมีการอี้อยากกดเฉินเหอก็ได้อยู่ ใครอยาก sup ตัวน้ำแข็งให้เก่งขึ้นกดเฉินเหอ สรุปให้แค่นี้เลยนะฮะ ส่วนอายากะ อวยก็กดไม่อวยก็ไม่ต้องกดก็ได้ ผมมองอย่างนั้นนะเออ
Not
ถามผมถ้าถามผมนะ
exclusive updates,
ถ้าไม่ได้อวยเดเซีย
clear
ข้ามได้เลยครับ ผมบอกให้เลยว่าข้ามครับ
she will become available
ไซโน่ ผมเฉยๆนะ
standard wish.
ผมเฉยๆ
Weapon, five-star Claymore.
นะ ส่วนตัววุ้นนี่ก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงจำเป็นขนาดไหนแต่คิด
Be available in the version three point five weapon event
ว่า ถ้ามา ประจำตัวขนาดนี้ก็ไม่แน่นะฮะ
in the early.
อ่ะแต่ประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน ซึ่งเดเซียเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นตัวหลุด rate แล้ว แต่ถ้าถ้าอยากเล่นอยากได้ก็กดเถอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าจะมาหวังหลุด rate อะยากนะเว้ย คือคนโชคดีมันก็โชคดีแต่ถ้าคนมันไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ถูกนึกออกใช่ไหม ดังนั้นถ้าอยากเล่นกดเลย อย่าคิดเยอะ กดก่อนเล่นก่อน นั่นแหละ ที่คนเขาชอบพูดกันนะ ส่วนไซโน่ผมผมเฉยๆ ถ้าถามถ้าถามผมนะ ทั้งสองตู้เนี้ย ทั้งตู้ phase แรกแล้วก็ phase สองอ่ะ ไม่มีตัวที่ติด meta เลย ถ้าถามผมนะอายากะถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละ แต่ผมผมเฉยๆว่ะ แล้วก็ถามว่า Abyss รอบหน้าเป็นยังไง Abyss Abyss รอบหน้าไม่รู้แต่ว่าอายากะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ พูดเลย ไปปั้นเบนเน็ตเซียงหลิงซิงชิวสามตัวนั้นนะเออแค่นั้นก็จบละนะ ประมาณนี้นะ ส่วนนี้โค้ดผมแปะแยกไว้ให้แล้วอันนี้เป็นอีเวนต์หลักก็คือ Windblume นะครับ ก็จะได้ดาบสี่ดาวสวยมากผมไม่ทราบ stat ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว Official เขาเอามาลงให้อยู่แล้วนะ ซึ่งอันนี้เป็นอีเวนต์หลัก แล้วก็เราไม่ค่อยได้เห็นเนื้อหาอะไรเท่าไหร่ น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ในเนื้อหาตอนเล่นนั่นเองนะ แล้วก็กรอบอ่ะ อันนี้ก็gameplay เป็นคล้ายๆ Pac-Man ถ้าใครเคยเล่น ก็วิ่งเก็บลูกโป่งแล้วก็จะมีตัวบอลลูนที่เป็นเห็ดไล่ตบเราอยู่นี่
Return to
พอเราตายเราก็จะเด้งกลับมาที่เกิด
that area.
ประมาณนี้มีหัวใจอยู่
Scary.
นะฮะ
So,
อ่าเข้าใจไม่ยาก แล้วก็มีเกม rhythm
Sound they hear in the game?
ก็คือเกมกดตามจังหวะเพลงนะฮะ
Hold
สามารถเลือกอ่าเครื่องดนตรีได้ว่าเราอยากเล่นพิณ อยากเล่นกีตาร์หรืออยากเล่นกลอง
While performing a song,
อ่าเลือกได้ นะฮะแต่ว่า
different notes will appear on the screen.
ตัวโน้ตก็น่าจะเหมือน เดิมนะฮะแล้วก็
Note falls on the decision line,
สามารถแต่งเพลงให้เพื่อนเล่นได้
press three. For travelers who are interested in getting a little deeper into the game,
แล้วก็ปรับ จังหวะ อ่าความหน่วง ของจังหวะกดได้
ending mode will be available again for players to create their
นะฮะ อ่าอันนี้แต่ง อันนี้แต่งเพลง แล้วก็สามารถแชร์ให้คนอื่นได้
which can then
นะฮะ
My photo album.
อันนี้ อันนี้เป็น
Beautiful.
น่าจะเป็นอีเวนต์ถ่ายรูปนะฮะ
During the Windblume Festival event, travelers will have the chance to obtain an exclusive four-star Claymore
กลับมาอีกรอบ อืม ประมาณนี้ อีเวนต์หลักประมาณนี้
called During the event.
อ่าอีเวนต์ต่อไปจะเป็น
Apparently, her research gained the attention of Lord Sangemah Bay.
อ่า อีเวนต์เครื่องผงชูรส
You know, Dori,
อ่า ให้สรุปง่ายๆคือเป็น
and now she's received additional funding.
อีเวนต์ที่กดตามจังหวะเหมือนกัน
This time, the
อันนี้ อันนี้
unlocked throughout the event.
อันเนี้ย กด
I'm sure this won't be too hard for travelers that are familiar with cooking their own dishes.
มันจะมีตัวข้างบนมาแล้วให้เรากด ตาม ว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
Oh, yeah, I was
แล้วก็เอา
of all the time.
เอาของที่ได้เนี่ยไปผสมกับอาหาร
I know.
แล้วก็เอาไปให้ตัวละครที่เราอยาก
Dish,
ปั๊มค่า relationship
hear the responses, which will vary based on the character's
นะฮะ ถ้า
preferences.
ถ้าได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นก็
Travelers understand
นั่นแหละ อยากให้ใครก็เอาไปปั๊มให้คนนั้นเลยนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ Fungus Mechanicus ก็คือ เราจะควบคุม Fungus ไปตีป้อมนะครับ อ่านี่ ให้ดู gameplay เลย นะ มันจะเป็นนี่เราจะควบคุม Fungus แบบคร่าวๆ แล้วก็มีกด ulti ด้วย มีมีแถบ ulti ข้างล่างเห็นไหมเป็นเจลลี่ มีสองทับสิบเห็นไหมแล้วก็ขึ้นเป็นอ่ะห้าทับสิบอะไรเงี้ยหกทับสิบแล้วก็กด ulti ปั้งอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ให้ Fungus เราตีป้อม แล้วก็จะมีวิ่งไปเก็บใบไม้ได้ด้วยนะ นี่สั่งให้ตัววิ่งวิ่งไป อ่ะเป็นการควบคุมตัวละครทั้งทั้งทั้งหมดเลย ด้วยการมุมมองภาพกว้างนะฮะอ่ะประมาณนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ เป็นอีเวนท์ที่อ่าได้ทดลองตัวละครด้วย แล้วก็ได้เป็นอีเวนต์ต่อสู้นั่นแหละ เอาง่ายๆ ก็คือเราลงไปสู้ แล้วก็จะมี buff ให้เราเลือก buff นะฮะ ให้โยงเส้น buff ว่าอยากได้ buff ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามอ่ะเข้าใจไม่ยากเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะตรงนี้ สมมุติว่าเราอยากได้แค่ buff หนึ่งอันนี้ก็โยงไปปั๊บปั๊บปั๊บโยงไป อ่ะอันนี้มันจะมีข้อ อันนี้ต้องอ่านนิดนึงนะว่าอยากได้อะไรตรงนี้ เนี่ยหนึ่งสองสาม ทีนี้ก็ อยากได้อะไรก็โยงเส้นแค่นั้นแหละ ก็เป็นอีเวนท์ที่ต้องอ่านนิดนึงนะ ไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอกจริงๆ เออ แล้วก็มีตัวละครแถมให้เนี่ย ตัวละครทดลองนะครับ อีเวนต์สุดท้ายจะเป็น Leyline Overflow ซึ่งเป็นเงินกับ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ก็ มีทุกรอบแหละนะฮะ อ่ะ แล้วสุดท้ายท้ายสุด จะเป็นตัวละคร ที ซี จี ตัวใหม่นะครับ สามตัวก็คือโคโคมิ ยูล่า แล้วก็ซาระ นะ อ่า ส่วน เล่นยังไงความสามารถอะไรนี่ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเขามาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลองเล่นดูนะฮะ น่าสนใจเพราะว่าตัวอวยผมคือซาระเอ้ยผมอยากเล่นมากนะฮะ อ่ะแล้วก็มีระบบเกมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือตรงนี้ครับ ทุกครั้งที่เราจบ Archon Quest เราจะได้หนึ่งหมุน หนึ่งหมุนนะฮะ นี่หนึ่งหมุนรุ้งด้วย ซึ่งเรามี Archon Quest ไปแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่านะ ประมาณนั้นก็คือเราจะได้ ยี่สิบ กว่าหมุน โดยประมาณนะ โดยประมาณแล้วก็มีนี่ ไอ้ขวด อี เอ็กซ์ พี Artifact ด้วย ซึ่งดีมาก อันนี้ผมชอบมาก นะ อ่า ประมาณนี้นะ ก็คือได้ของนั่นแหละ เอาง่ายๆ ได้ของฟรีๆ คนที่เล่นผ่านมาแล้วก็ได้ย้อนหลังไปเลยนะครับ ได้เต็มๆเลยนะ โอเค patch นี้มีเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดต นะครับ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรมาก คือ หลังๆมาเนี้ยที่ patch มันรวดเร็วอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่เปิดเผยเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับ เนื้อเรื่องภายใน patch เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะปิดหมด เพื่อให้เราไปตื่นเต้นกันใน patch เองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ไปลุ้นกันเองว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนาะ เออ ทีนี้ โอเค จบเรื่องอัปเดตข้อมูล patch ละนะ ทีนี้เราจะ มากาวกัน Windblume ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าตัวละครจะมากันหมด มอนสเตอร์ นะ
Why is this humble windmill such a great view?
เอ๊ะแต่ยูล่าไปไหน อาจจะยูล่าอาจจะไม่อยู่ก็ได้เนาะ อาจจะไป port Port Dormant หรือเปล่าไม่รู้ เป็นท่าเรือของ Mondstadt ที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่ยังไม่ เปิด
It must have been a long time since you last came to Mondstadt.
นะฮะ ซึ่งคนเขาเดากันว่า
Because it is the true
น่าจะต้องเปิดในสักวันเร็วๆนี้แหละนะ
great Vayu Vyastra.
หรือเปล่าไม่รู้ เพราะ มอนสเตดนี่แผนที่ค่อนข้างเล็กนะ
That's it. Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอยากดูมุกไซโน่อะ
That's it. Think you to Mondstadt.
Because it is the true
นี่นี่ไซโน่ลองคิดตามดูสิ มันเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เอาแต่มาหามาตราแต่ไม่มา <laughs> ผมว่าคำว่ามาตรากับมอนสเตดนี่มันจะ อ๋อใช่ เพราะว่ามาตราเนี่ยมันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตอะไรอย่างงี้ป่ะ ซึ่งมันพ้องกับคำว่ามอนสเตดป่ะ มามาตรากับมอนสเตดอะไรเงี้ย อันอันนี้อาจจะเป็นมุกคำที่ทีมทีมแปลอาจจะพยายามแล้ว ผมเดานะ เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆละอ่าภาษาอังกฤษ อ่ะ เดี๋ยวดูสิ Great Vail Yastra อันนี้อันนี้ไม่รู้เรื่องว่ะ มันเป็นมุกแต่ละพื้นที่จริงๆว่ะ
Because it is the true great Vayu Vyastra.
คือโอเคแหละ เขาเล่นมุกแหละ แต่ว่า โอเค เราก็สนุกกับมุกภาษาไทยแล้วกันนะ <laughs> ภาษาอื่นเขาก็แปลตามพื้นที่ของเขาให้ให้ตลกตามของเขาอะเนี่ยเออ
That's it.
โอเค
Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair.
อันนี้น่าจะใสๆไหมนะไม่มีไม่น่ามี อะไรเนาะ เออ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าจะตึง ผมเดานะน่าจะผ่อนคลาย แต่ว่าไอ้ที่ตึงเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันแอบใส่ซีน Hangout ฟารุซานมาไหม อาจจะไม่ได้ใส่มาเลยก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะ trailer ตัวนี้ <laughs> เดาอะไรไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่า เดี๋ยวรอเล่นดีกว่า เออ แต่ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะได้รู้เบื้องหลังของอาการก่อตั้ง Abyss Order แล้วก็ได้รู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติมในเรื่องส่วนของ Khaenri'ah แล้วก็จะเจอเคยะกับเดนสเลฟนะครับ อ่ะสรุปไวๆเลยเนาะ เออ ผมอ่าก่อนหน้านี้อาจจะตัดออก <laughs> เออ มามาสรุปสั้นๆให้ตรงนี้แหละ นะ ซึ่งในเรื่องเจอเคยะ เจอเดนสเลฟ แล้วก็มีตัวละครหลักนะครับ ที่ชื่ออะไรนะ อ่ะ ตัวละครหลักที่ชื่อชื่อคาริเบิร์ตนะครับ คาริเบิร์ตตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวชื่อตัวละครที่สำคัญใน quest ดังนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นไอคนที่นั่งหมอบกราบอยู่ตรงหน้าที่ใส่ชุดชาวเคนเรียป่ะ ใช่คนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะเนี่ยคนนี้เราไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่าคาริเบิร์ตนะฮะ ก็ลองเราเล่นๆไปก่อน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เดาเลยนะ นี่ก็เป็น Traveler แขนเอเธอร์นะครับ ชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้ถุงมือเอเธอร์ แล้วก็เป็นมือเขียวอย่างนี้ก็คือแถธาตุ Dendro เนาะ แต่กระจกที่แตกตรงนี้ไม่รู้เลยว่าอะไร นะ อาจจะให้เดานะ ให้เดานะ น่าจะเป็นชาวซูเมรุที่ กลายเป็น ฮิริชูหรือเปล่า แล้วเห็นกระจกตัวเองแล้วรับไม่ได้กับหน้าตาตัวเองนะครับ เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาใส่หน้ากาก นะ ก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องประมาณนั้น กระจกมันก็เลยแตกไปว่าเห็นหน้าตัวเองแล้วรับไม่ได้ ก็เลยทุบกระจกทิ้งนะฮะ แล้วก็ฮิริชูก็เลยมาใส่หน้ากาก ประมาณนี้นะสำหรับเนื้อเรื่อง แบบคาดเดา แล้วก็เอเธอร์ตกใจอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะ อาจจะเห็นคนที่กำลังกลายหน้ากลายร่างก็ได้ หรือจะอาจจะเห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วหลอนๆ เห็นเป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็กลัวก็ได้นะฮะ แต่ที่น่าสนใจคือไม่รู้ว่าในนั้นมีไพมอนหรือเปล่า เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ โอเค สำหรับเนื้อเรื่อง ที่ให้เดาเล่นๆก็น่าจะมีเท่านี้เนาะ เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผม JIMPENTO ก็ ขอสั้นๆ สั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ ก็ จากกันไปแต่เพียงเท่านี้ ส่วนโค้ดนี่เอาไปใส่กันได้ ผมแปะแยกไว้แล้วในเพจ แล้วก็ใน YouTube ด้วย ในชุมช่องชุมชนเนาะ ดังนั้นก็ เอาไปใส่กันนะ รีบใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ เออ รีบใส่ รีบใส่ จริงๆ เนี่ย ก่อน ก่อนเช้าพรุ่งนี้ก็จะดีมากนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับ สำหรับผม JIMPENTO ไปแล้ว สวัสดีครับ